สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
ออกป่าอีกแล้ว
ออกป่าออกโคกคือเก่ามื้อนี้ หลายฮอดหลาย
เฮานะมาส่งเขามากินพร้อม ซื้อปิ้งไก่มาสามไม้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ทันสุกดอกเขาเจ้าบ่ทันได้ปิ้งก็เลยว่าโอ้สิเอาไปปิ้งเองดอกว่าเซอะซ่าแท้ๆว่า ก็เลยเอาดิบๆมา มาปิ้งเอง
เราเคลียร์พื้นที่พี่น้องเอ้ย
ไปอันนี้ก่อนนะล้างไผ่ก่อนนะ
เอาไปบ่จะจะปิ้งยัง
ปิ้งไก่ยังวะ
ไก่ยังไม่ได้ปิ้ง
ฮะ
แม่นใช่บ่ มันแม่นบ่เนาะพี่น้อง เขาเลยนึกว่าพร้อมเสิร์ฟ
แล้วกระเพาะมาเสิร์ฟแล้วนี่นะ ไม้ใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยไม้ละสามบาทเอาสามไม้ยันบ่อิ่ม เพราะว่าผู้ชายมันกินหลายเนาะ <laughs> ยันบ่อิ่ม มาแก่พื้นชุเพิ่นมาแก่พื้น ให้เขาเจ้ามาตัดพื้นให้ พื้นต้นไม้ที่เรียน ผ่าลักหัว ก็เลย
อภัยได้มีอยู่
มาส่งเขาห้องลุงใจไปเด้
หือ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย โคตรโพ แดดอยู่มือผู้เดียวเปรี้ยงๆอยู่เนี่ย
เสียงจักจั่นห้องพี่น้องเอ้ย นั่งอิงกงไม้กงไม้น้อยๆ แดดฮ้อนขนาด ป่าเพิ่นก็มีแต่อันต้นไม้น้อยๆ ปิ้งไก่ก่อนไฟติดแล้ว มันสิสุกหรือบ่
มันสิสุกให้เฮาอยู่บ่พี่น้อง ปิ้งแบบนั้นนัง <laughs> นั้นนังเพิ่นเอาไก่สุกมาปิ้งหรือจังไดคือสุกวะ แล้วเฮาคือน่านสุกแต่พี่น้องเอ้ยมันสูงโพดอันนี้
เอาอยู่ที่อายน้องเนาะ
<laughs> สูงโพดสูงโพดเอาลงอีกนะให้ บ่ได้กินง่ายเลยซะ ชามปิ้งพุ่นนี่
แฮมก็แฮม
อืม ให้กับปิ้งปิ้งหนึ่ง เอาอันเอาไม้มาเฮ็ดไปยังเนาะเนาะ
อ่ะมาอีใหม่ก่อนตอนนี้
เอาเบิ่ง ขอนเนาะเอาใส่เนาะ
เบิ่ง
ฮะ เป็นนังบ่ได้กินง่ายพี่น้องเอ้ย เอาไผ่ถึงเด้อไผ่ถึงเรียบร้อยเด้อ
ไว้ไพ่พะน้ำก็อยู่ อะไร น้ำอยู่ควนไผ่กัน เดี๋ยวนะ เทิงหัวเนี่ย
ยังถึงหัว กินไก่นะ เปิดมานะเปิดแล้ว วิธีเอาชีวิตรอดในป่าพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องหยังมากมายซื้อปิ้งไก่มาแต่เฮือนแล้ว คันสิมาหาอยู่โคกอยู่ป่าเนี่ยบ่มี
นอกจากแมงขนูน
เออนอกจากไม่ขนม
ถ้าสิไปหากับท่าน
เฮ้อ ได้เพ่ คันสิหาก็หาบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้วตอนนี้ บ่มีเวลาไปหาซ้ำ
โหติดแล้วได้หั่นน่ะ กี่ซี่ซ้ำ
สิบ่ใหม่ก่อนอันนี้เฮาบ่ซะ
ใหม่อะไรผู้ สุดท้ายได้เห็ดแบบนี้ คือสิสุกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้เรื่องเลยพี่น้องสงสัยสิสุกแล้ว สุกแล้วปิ้งหนึ่งพี่น้อง ถือจานมาจากไหน ตกขี้เถ้าก็หลายรอบแล้ว พอน้องมินคนพื้นอยู่ เฮาเป็นผู้ เฮ็ดกินท่า วิธีเอาชีวิตรอด ตอนอยู่ป่าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันสิไหม้แล้ว อืมควันควัน สุกหมดแล้วพี่น้อง ปุ้ย อยู่ป่าก็ได้กินอาหารแซ่บ พร้อมเสิร์ฟ บรรยากาศก็เอาเอา กระสอบน้ำพี่น้อง ปูใส่กระสอบนั่นแหละ ขวดน้ำ เป็นสีเหลือง เพราะว่าหายใส่ขวดน้ำส้มน้ำซอยส้มติดน้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำองุ่น มีลูกชิ้นด้วย เอาเมื่อผากหนูหน่อยแน่ หนูน้อยมัก สีแดง ต้องเอาสีแดงมาให้หนู อยู่ป่าแต่ว่าอาหารเพียบพี่น้องติ๊บข้าวเขาบ่ได้เอามันถือมาเนี่ย อันนี้ เครื่องตำมะคุง ขับปรุงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้มะคุงซับมามาเอากับคุกคุกคุกกินได้เลย โอ้ยเนาะ ซ้ำอยู่ กลัวหอดกินอยู่เฮือนอาหาร ซ้ำนี่ก็รู้แล้ว ข้าวซองห่อยันบ่อิ่ม พักอันนี้ หาซุปเพิ่นก่อน ปิ้งไก่มะม่วงสุกผักผักบงมะกะทินแล้วก็ มะคุงเฮาซับมาเฮา เครื่องตำเฮากับปรุงมาแล้วเรียบร้อย รอแต่คลุกใส่กันบัดนี้ คลุกตำมะคุงก่อนพี่น้อง หมดมาตอมเลย บ่วงไปแล้วเอามา บ่สิเมื่อไรลุง ลุงน่ะสิเมื่อไร
เออเราถึงแล้วเรา ใช่ใช่นะ
เรียบร้อยซีม
ได้สองอย่างแล้วมีไก่มันซ่อนจักได้ก็
เออเออเออ
แล้วดอก เงินเงินก็เมื่อทอดเบิดได้ตรงนี้ สวยเลย
ไม่อยากนัวพี่น้องเอ้ย
ทำได้ดอก มันเลยเต้ เป็นแม่ดียังผมลอยจุกยังวะ
แล้วเรียบร้อยตำบักหุ่ง หมดจนมาตึกแหละ
ขอบใจเลยละ
กี่ตักแตน พอกันคลิปต่อไปเลยพี่น้อง ไปแล้ว